นี้ผมปาต้น SA มาอยู่ SE นะพออยากเล่นเสือมังกรผมก็เลย จะมาเล่นเสือมังกรให้ดูนะครับ ดอกนี้นะครับผมขอลงไปที่แดงนะครับเหตุผลนะครับแดงข้างล่าง3นะ เห็นไหมผมก็เลยจะตามแดงดูก่อนว่าเป็นแดงจริงหรือเปล่านะครับโอเคเป็นแดงจริงๆนะครับ3กราฟนะครับ3เกอร์ให้แดงแดงแดงอีกแล้วนะแต่ว่า ผมจะแทงสวนนะครับดอกนี้ผมจะสวนมันไปนะครับ ผมจะสวนมันไปเลย นะพร้อมกับอัดไปด้วย นะครับ มาดูกันครับว่า ผมขอเทไปเลยแล้วกันนะ เงินจริงนะครับไม่ใช่เดโมนะ มาดูกันครับว่ามันจะเป็นแดงหรือจะเป็นเงิน ตามที่ผมคลิกนะครับ ให้ออกก็น่าเด้งอยู่นะครับตอนนี้นะ ส่วนดอกนี้นะครับผมจะยังไม่เร่งนะครับ ยังไม่เร่งเพราะอะไร กราฟเนี่ยออกสวยทั้งคู่เลยนะ แต่ว่าแดงสวยกว่าผมอดใจไม่ไหว test กราฟไปเลยแล้วกันนะ ขอ test กราฟไปเลยนะ เปิด5นะครับเขาเปิด9นะครับเป็น เขาไพ่2ตัด1นะครับตอนนี้นะ ดีนะที่เมื่อกี้ผมแค่วัดกราฟไป ผมก็จะลงทบไปเลยนะครับ นะขอลงทบไปเลย นะ เอาขออัดไปเลยแล้วกัน นะครับ ค่อนข้างดูมีภูมิฐานนะครับโอเคนะครับบวกมานะครับ ดูไว้นะครับว่า ตอนนี้เราควรพอนะครับ จริงๆนะ ขอย้ำแดงมาอีกทีครับแค่เทสกราฟนะครับ ผมว่าไม่น่าจะเป็น2ตัด1ที่ยาวนะครับเรามาดูนะครับ ถ้า2ตัด1ยาวนี่บอกเลยว่ากิงนิ่มครับ โอเค นะครับตามคาดนะครับผมจะมีดอกหนักดอกเบานะเทสกราฟไปเรื่อยนะครับกับเสือมังกรแล้วก็ทุกครั้งที่เล่นนะ ให้ดูไว้นะครับว่าถ้าคุณอยากถอนคุณจะต้องเล่นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมตามอะไร ผม ขอตามแดงนะครับ ดอกนี้นะครับ มีโอกาสเสมอนะ ผมว่าไม่น่าใช่2ตัก2อ่ะ แต่2ตัก2ก็สวยครับ โอเคนะครับ ผมแย่ไปดูก่อนไง เอาโอเคครับ ตอนนี้นะครับ พบเลยครับ ถ้าไม่ใช่2ตัก2ผมก็ต้องยอมนะครับ เพราะว่า ในเขาโปร่งเนี่ย ไอตัว เนี้ยมันหนึ่งแปลกๆนะ นะ แล้วก็ เขาทึบกับเขาไม้ขีดก็เดินแปลกๆนะครับ โอเคครับ เป็น2ตัก2นะครับ ผมก็เลยบอกว่ามันเดินแปลกๆจริงๆนะ เราจะมาดูกันครับว่า2ตัก2นานแค่ไหนนะ พอตอนนี้กราฟเริ่มเหวี่ยงนะ เริ่มเหวี่ยง เริ่มเหวี่ยงแบบ แปลกๆเลยอ่ะ นะครับ ก็เราเอามาเท่าไหร่ครับ 150 เอง นะ ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ เนี่ยจะพันแล้วครับ นะ ดอกนี้ผมไม่ลงนะครับ เพราะว่ากราฟกำลังจะเปลี่ยนนะ ผมบอกเลยว่ากราฟกำลังจะเปลี่ยน โอกาสเสมอมีเยอะนะครับ ดอกนี้ ให้ทุกคนนะ ใจเย็นๆเวลาเล่น ถ้าคุณอยากถอนนะครับ คุณไม่ต้องมาตามผม ทุกครั้งไปนะครับ เราเสียเวลากี่นาที 5 นาทีนะครับ บวก ขนาดนี้คุณก็ควรพอนะ นะครับ โอ้ยาวอยู่นะ 4 ชุด ได้อยู่นะครับ กราฟสวยอยู่นะ แต่ว่า ผมจะไม่เล่น ครับผมว่าผมพอเลยดีกว่า เพราะว่ากราฟหลังจากนี้ผมไม่แนะนำให้ทุกคนมาเล่นละ มันเริ่มจะแหวกเลเวลแล้ว ดอกนี้แดงมีโอกาสขึ้นเยอะมากเลยดูสิ เห็นปะ ดูที่กราฟนะครับ สองกราฟเนี่ยเป็นแดง อีกกราฟหนึ่งนะ เป็นเงิน นะครับ อ่ะ โอเคนะ ผมหยุดแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า แค่นี้ผมก็เยอะแล้ว วันนี้ผมก็ 2,000 แล้ว นะ ในกระเป๋านะ แค่ทุน 300 นะครับ โอเค